ฮะ รีบเหรอ
ไม่ เดี๋ยวรีบมาหานี้
ให้เห็นเหรอ
ไม่เห็น
ลิปอะไร
ลิปสีอะไรก็ได้
เดี๋ยวก็ได้ไหนกูแกะดิกูเป็นคนเปิดเอง
ไม่อะกูจะเป็นคนแกะแล้วมึงรอรุนเอา
งั้นคลิปนี้เราจะไม่พูดอะไรมากนะครับเพราะว่าแม่นอนอยู่ โอเค ไอ้ย่า ไม่ได้แพ็คอะไรมากมายเฮ้ย
หมีแบแบ
แบแบตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ
แบ ชื่ออะไรชื่ออย่างกิสลี่มีกิสลี่แต่ไม่รู้ชื่อ
มันจะมีตัวที่ชื่อไอเป็นน้ำแข็ง ไอ้ย่า มีนี้เดี๋ยวอ่านที่หลังครับ มีกล้วย
นี่แหละที่กูต้องการ
เอาไปกินเหรอ
กินมึงไม่ต้องแดกแดกเอง
เอ้ย <coughs> มีกล้วย มีหมีด้วยยอด
มันชื่อหมีอะไรวะมันมีไอซ์แบร์แพนด้าแต่มันชื่ออะไร
ไม่รู้เดี๋ยวขึ้นเกิด นี่มีพวงกุญแจด้วยมีกล้วย
ใช่ พวกหมีโมชิก็มี
กล้วยขาวนะมีบาสด้วยมั้ง เอาไว้ตรง เอาห้อยได้นะจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นบาสกับหมี
เอาทำเป็น beauty blogger ทำอย่างนี้จะสอนเป็น beauty blogger นะ
นี่ครับ อันนี้มันพอ
นี่โฟกัสโฟกัสอยู่
ดูครับดูความแตกต่าง ของ ตัวนี้หน้าแบบ
ก็ตัวเดียวกันมันก็ไม่ให้มันทำเปลี่ยนหน้าอยู่
ทำไมมัน
แสงมันขึ้น โซนิก
โซนิก
โคตรดำ
ส่วนถ้าใครอยากดูว่าของผมส่งอะไรไปให้เขาก็ติดตามที่ช่องเขาได้นะตรงเนี้ยตรงตัวไอหรือไม่รู้กูอาจจะไม่ทำขึ้น เนี่ยเดี๋ยวอยู่ใต้คลิปนั่นแหละเดี๋ยวลองไปหาดูได้มีแค่นี้แหละ ดูหัวครึ่งสี สุดยอดเทียบก็นี่คือของที่แรที่สุดในนี่ส่วนของที่มีค่าก็พวกนี้แหละพวกที่เขาส่งมาให้
ปรากฏว่าเป็น ช็อกโกแลตลาวที่กูเคยโดนหลอกซื้อ มันห่ออย่างนี้มาเลยแม่งแพ็คโคตรใหญ่อันละ100ซื้อมาไม่ใช่เฟรโรโรเชลเหมือนอึหมาเลย
เฮ้ยมีข้อความอะไรเดี๋ยวผมไปเปิดอ่านเดี๋ยวไม่บอกแล้วกัน ไม่ให้เว้ย
เอามึงค้างกูไอสัตว์
เงินเดี๋ยวกูจ่ายแบบ wallet ให้โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับแค่มาเปิดของดูเฉยๆครับเดี๋ยวไปดูที่อีกช่องนึงได้นะครับโอเคครับบ๊ายบาย